ซุปตาทั้ง7คนที่เหลืออยู่นี้ มี6คนที่มีพี่น้อง
ยัง
หยิบ
ทำไมอีกแล้วอ่ะ
หนักแล้วอันนาเบลหนักแล้ววันนี้
มีปะวะ
และคนเดียวครับที่ผิด คือ
ใครอะ
อาลงไม่มี
จตุรงค์โพธาราม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพราะนะทำไมไอ้เฟิร์นมันเคยบอกว่ามันจะไปหาป้งหาป้าอะไรมันก็ไม่รู้อะ
พี่น้องพี่ลงไม่มีมีแต่ว่าลูกของอาลูกของป้าอันนั้นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
จ้าจ้า
เอาละ
แย่งมา
เพราะฉะนั้นคุณแอร์ครับขอให้เป็นชุดนางเสือเธอ
ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่
มา
ชุดเซ็กซี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อะไรเอ้ยเอ้ย
ชุดอะไรชุดอะไร
อุ้ยเซ็กซี่เหมือนกันเซ็กซี่เหมือนกัน
เมด
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
สิ่งที่ฉัน
เฮ้ยเมด
ชุดแม่บ้านค่ะ
สองชุดแล้วนะซื้อต่อนะ
เอาไปทำอะไร
อันนี้นี่
พูดจริง
นะ อันนี้เดี๋ยวพี่พูดจะ F ต่อใช่ปะฉันขอสิทธิ์ใช้เบให้ใส่แทนค่ะ
เบ
จริงเหรอ
หมายเลข29โยดาแขก cancel นั่งตู้ต่อ
แขกไม่เรียก
เดี๋ยวป้า
คุณ cancel แล้วเขา cancel มา
นั่งรอแต่6 โมงจะตี 2
แต่งตัวอะไรเนี่ย
บอกเลยวันนี้ยังไม่มีเลยนะวันนี้ยังไม่มีเลยนะ
ไข่ไม่กินไข่ไปนั่งตู้ต่อ
ไปนั่งตู้ต่อเอากล่องวางบนเก้าอี้นะครับเราแลกกันต่อ